สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการลงทุน อี เอส จี กำไรดีโลกดีค่ะ ก็วันนี้ได้รับโอกาสพิเศษมากๆนะคะ จากผู้จัดการกองทุน หัวหน้าทีมกองทุนตราสารหนี้นะคะ คุณมายรัฐพลจาก เค เค พี เอ เอ็ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้เราฟังค่ะ คุณมาย
วันนี้เนี่ยอยากจะนำ Product ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยคงมองหาอยู่คือเรื่องผลิตภัณฑ์การลงทุนที่ช่วยลดหย่อนภาษี
ใช่
และยังช่วยส่งเสริมด้านความยั่งยืนอีกด้วย
ค่ะเพราะช่วงนี้ช่วงปลายปีเรื่องการลดหย่อนภาษีคือได้รับคำถามมาตลอดเวลาเลยว่าลดหย่อนภาษีมันยังไงบ้าง
นะครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงไทย อี เอส จี ยังไงคะคุณหมาย
ครับอ่ะอย่างปีนี้นะครับ การลงทุนในกองทุน ThaiESG เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสำคัญสองเรื่องด้วยกัน ในเรื่องแรกเนี่ยคือเดิมเราลงทุนเนี่ยวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อันนี้เขาปรับเพิ่มขึ้นมาให้เป็น สามแสน บาท งั้นเรามีโอกาสที่จะลดหย่อนภาษีได้เพิ่มขึ้นและมากขึ้นถึงสามเท่า อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของระยะเวลาในการลงทุน จากเดิมเนี่ยต้องถืออย่างน้อย แปด ปีนะครับ เดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่เรามาเหลือแค่ ห้า ปี
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราต้องลงทุนมันก็ระยะเวลาที่ต้องถือครองมันสั้นลง เราสามารถเอาเงินกลับมาใช้ได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นมันก็เพิ่มความน่าสนใจในการลงทุนมากขึ้นด้วย
ซึ่งดูคุ้มค่ามากเลยนะครับ เพราะว่าวงเงินจากแสนหนึ่งเป็นสามแสนเนี่ย มันไม่ได้ไปทับซ้อนกับวงเงิน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ ด้วยใช่ไหมครับ เป็นวงเงินที่แยกออกมาเลย
ถูกต้องแยกออกมาต่างหากเลยครับไทย
อืม
อี เอส จี ก็คือแยกออกมาไม่นับในวงอื่นเลย
ค่ะ โอเค ในเมื่อว่าเราเนี่ยได้รับสิทธิในการลดหย่อนภาษีมากขึ้นจากตัวกองทุนไทย อี เอส จี แล้ววันนี้ทางบลจ.เกียรตินาคินภัทรมีอะไรมาแนะนำคะกองทุน
ครับวันนี้ตัวกองทุนที่เรานำเสนอเนี่ยชื่อว่ากองทุน เค เค พี จี บี Thai ESG นะครับก็ จี บี มันย่อจาก Government Bond กองนี้เราเน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะครับถ้าดูจากสัดส่วนการลงทุนที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยก็จะมีการลงทุนในพันธบัตรอายุระยะยาวหน่อยประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกอง ซึ่งพวกนี้จะเป็นพันธบัตรที่ส่งเสริมด้านความยั่งยืน อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะเป็นพวกพันธบัตรระยะสั้นนะครับพันธบัตรรัฐบาลเหมือนกันที่รักษาไว้เป็นสภาพคล่องของกองทุน ตัวอายุของตราสารที่ลงทุนโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบ ปีนะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตราสารที่ลงทุนก็คือส่วนมากเป็นพันธบัตรรัฐบาลทั้งเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยในพอร์ตตอนนี้ที่เราลงทุนเป็นพันธบัตรรัฐบาล
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้ถามว่าถ้าจะลงทุนในกอง เค พี จี บี Thai ESG ถามว่าลงทำไมเอ่อ อี เอส จี คืออะไรบางคนอาจจะยังมีคำถามนะครับผมก็อยากจะมาแชร์ก่อนว่าทำไมการลงทุนมันถึงต้องเอาเรื่อง อี เอส จี เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ก็คือต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้นะครับโลกเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในอดีตเราจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับปัจจัย E S และ G มากแต่วันนี้ ภาพมันเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังทีละตัวแล้วกัน
ค่ะ
อันแรกนะครับเรื่อง E ย่อมาจาก environment เรื่อง สิ่งแวดล้อมเราเห็นเลยว่าเรื่อง climate change โลกร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่มีความแปรปรวนสูงเนี่ยมันส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของเราทุกคนดังนั้นในมุมการลงทุนเนี่ยเราก็อยากจะลงทุนในอะไรที่สนับสนุนในเรื่องของการ
อืม ค่ะ
รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ให้
อืม คือต้องมีการคำนึงถึงความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมด้วยเข้ามาในการลงทุน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับตัวที่สองเรื่องของ S เนี่ยย่อมาจาก Social การลงทุนนะครับก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมด้วยไม่ได้มองแค่ผลกำไรของการลงทุนอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราไปลงทุนนะแล้วเกิดผลเสียกับสังคมเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมามันเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเราจะถูกค่าปรับนะฮะสิ่งที่เราไปลงทุนอาจจะมีผลกระทบในทางลบนะดังนั้น
อืม ค่ะ
ผู้ลงทุนเองก็รับความเดือดร้อนไปด้วยดังนั้นเรื่องนี้เราต้องเอามามาพิจารณา
มาคิดด้วยค่ะ
เช่นกันนะแล้วก็เรื่องสุดท้าย governance นะตัว G เนี่ยผมว่าทุกคน aware กับเรื่องนี้อยู่แล้วว่าธรรมาภิบาลนะเป็นเรื่องสำคัญมากเวลาลงทุนในไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือ ตราสารอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องพิจารณาด้วยว่าผู้บริหารเนี่ยมีความรับผิดชอบนะต่อ
อืม
เรื่องของการ บริหารให้มันเป็นความโปร่งใสสุจริตนะครับเพราะว่ามันก็มีผลโดยตรงอยู่แล้วกับผลตอบแทนที่เราเข้าไปลงทุน
อืม แล้วสำหรับตัวกองทุนอันนี้ที่มีการไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเพื่อความยั่งยืน มันยังไงคะ เอาไอ้เงินตรงนี้นี่คือมันไปทำเพื่อความยั่งยืนยังไง
ตรงนี้เนี่ยมันจะลิงก์กับปัจจัยที่สำคัญมากสองตัวแรกนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลเนาะตัวหลักๆเลยอันแรกนะครับเรื่องของ environment เนี่ยตัวการลงทุนที่รัฐบาลเขากู้เงินไปแล้วไปลงทุนก็คือเอาไปพัฒนา ระบบรางนะครับการรถไฟฟ้า
ค่ะ อืม
ซึ่งก็แน่นอนว่ารถไฟฟ้ามันเป็น mass transit นะครับมันมี carbon emission ที่ต่ำ ก็ช่วยในเรื่องของการลดลดการปล่อยคาร์บอนเรื่องของ climate change หนึ่งเรื่องแล้วในด้านของ environment ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับเรื่องของ social เนี่ยตัวเงินที่ระดมทุนไปก็คือได้เอาไปใช้ในการสนับสนุนนะครับเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ในช่วงที่ประเทศประสบเรื่องวิกฤตทางโควิด
อืม อืม ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการนำเงินนี้ไปช่วยเหลือ กลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็บรรดาผู้ประกอบการรายย่อย
อืม
ที่ในช่วงที่ ปิดเมืองกันไปเนี่ยไม่มีรายได้ก็มี
อืม
มาตรการอุดหนุนจากภาครัฐอันนี้ก็จะเป็นเม็ดเงินตรงนี้ที่ที่เราเข้าไปลงทุน
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดสรุปตัวกองทุน เค เค พี จี บี ไทย อี เอส จี อันนี้ จุดเด่นของมันคือยังไงคะคุณหมาย
ผมอยากแชร์มีมีสามข้อด้วยกันนะครับอันแรกเลยก็อย่างที่ทราบกันว่าเราได้ลงทุนในอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความยั่งยืน
อืม
เราเราได้เป็น ลงทุนได้กำไรด้วยและ ได้ช่วยสนับสนุนเรื่องความยั่งยืนของสังคมด้วยนะครับอันนี้เป็น key point หลัง product ประเภท Thai อี เอส จี แต่ทีนี้ พอยต์อื่นคือจุดเด่นที่เรามีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือกองทุนนี้เป็นกองทุนที่ลงในพันธบัตรรัฐบาลเป็นหลัก ดังนั้น มันจะมีความแตกต่างนะถ้าเราไปดูในตลาดทุกวันนี้กองทุนไทย อี เอส จี ส่วนมากจะเน้นลงทุนในหุ้นไทย
ค่ะ
ดังนั้น Product ที่เป็นตราสารหนี้มันช่วยในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงสำหรับคนที่อาจจะรับความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นไม่ได้อ่ะอันนี้เป็นเป็นตัวเลือกที่ที่ที่ดีนะครับ แล้วก็ทีนี้ถามว่าถ้าสนใจอยากจะลงทุนในกองทุนไทย อี เอส จี ที่เป็นตราสารหนี้ ทำไมต้องเป็น เค เค พี เพราะว่าที่อื่นก็เหมือนกัน
อืม ค่ะ
จุดเด่นของเราคือเราบริหารนโยบายการลงทุนเนี่ยเราลงทุนแบบเชิงรุกครับเรามีการปรับเปลี่ยน ตัวพอร์ตให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ในช่วงนั้นๆเพื่อสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มให้ให้มากกว่า benchmark แล้วก็คนอื่นๆในอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเราที่เราทำอยู่
ค่ะ แล้วอย่างนี้คือถ้าเกิดพูดถึงตัว performance
ช่วงที่ผ่านมาผมว่าเราก็ทำได้ดีนะ
ค่ะ
อย่าง year to date นะครับเราก็ทำได้ดีกว่า benchmark อยู่ประมาณหนึ่งก็กองนี้เองก็ลงยาวนะมาห้าปีก็เดี๋ยวรอดูกันไปแต่ผมคิดว่า ถ้าดูกองทุนตราสารหนี้อื่นๆที่เรามีภายใต้การบริหารจัดการของเราเนี่ยก็ทำได้ดีเป็นอันดับต้นๆของอุตสาหกรรมมาโดยตลอด
อืม
ก็คิดว่ายัง maintain ต่อไปนะ
ค่ะ ถ้าเกิดอย่างนี้อยากจะทิ้งท้ายขอให้คุณมายแบบว่าสรุปให้ชาวช่องของเราฟังบ้าง
ครับ Key Message นะครับ กองทุนไทย อี เอส จี ลงทุนได้ บัตเจตปีนี้ขยายขึ้นมาเป็น สามแสน บาทนะครับแล้วก็ถือ ห้า ปี งั้นน่าสนใจเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็การลงทุน แน่นอนนะครับการลงทุนของเราเนี่ยมันต้องมีลงทุนแบ่งกระจายแล้วแหละ ลงทั้งหุ้น ลงทั้งพันธบัตรลงในสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆดังนั้นการลงทุนในตราสารหนี้ใน part ที่เป็นไทย อี เอส จี เนี่ยผมว่าก็เป็น choice ที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากได้ตัวเลือกเพิ่มเติมก็ฝากกองทุน เค เค พี จี บี ไทย อี เอส จี ไว้ด้วยที่นี่นะครับ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ที่ต้องการลดหย่อนภาษีในกองทุนไทย อี เอส จี อันนี้นะคะ ก็สามารถเลือกลงทุนได้อย่างง่ายๆ ใน เค เค พี Mobile คลิกกดลงทุนแป๊บเดียวเรียบร้อยค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณมายรัฐพลมากเลยนะคะ ที่เอาเรื่องการลดหย่อนภาษีที่เป็น Talk of the Town ตอนนี้ให้มาเล่าให้พวกเราฟัง ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile